สวัสดีครับพี่น้องบองปะโอนโกนเจ้าทุกท่านทุกคนที่ติดตามอยู่ครับวันนี้ก็ออกมา พักผ่อนนะครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่ ผมได้ออกมาที่สวนแสวงสุนทรีโมเดลนะครับเนี่ย ทางด้านหลังด้านหน้าผมเนี่ยทางล่างด้านหลังเนี่ยเป็น สระน้ำนะครับ ซึ่งเป็น สระน้ำที่ขุดโดย วันนี้ เป็นครูบาอาจารย์ผมเอง เมื่อคืนเราก็ได้มา เสวนากันอยู่ที่นี่นะครับ อยู่ที่สวนแสวง สุนทรี โมเดล บรรยากาศดีมากเลยครับคุณผู้ชมนะครับ ท่ามกลางทุ่งนาธรรมชาติ มีไฟฟ้ามีโซลาร์เซลล์ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศไปฝากทุกท่านทุกคน บรรยากาศยามเช้าวันนี้
ท่องเที่ยว
นี่ครับเจ้าของ เจ้าของสวนกำลังเก็บ กำลังเมี้ยนนะครับบ้านเราเรียก <laughs> เมี้ยนสถานที่นะครับ นี่เลย ก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ทุกท่านทุกคนเลย วันนี้ ดูสิว่าพี่ถอยลงได้หรือเปล่านะครับ
ยาวเลยยาวเลย
เนี่ย
สี่คูณสี่ เอาเลย
เอาก้อนฟางออกไหมครับก้อนนี้
หักหักได้เลยเอาหักโอเค
ได้เลย
ยาวเลย ขึ้นล้อนิดนึงได้ โอเคขึ้นล้อนิดนึงโอเค ได้เลยยาวเลยครับ อ่า
ได้ไหมครับ
เดี๋ยวหักเลยหักหักหักนิดนึง
โอ้แรงมากเลยนะครับ ผมต้องถอยออกไปไหม
ได้ได้
เอ๊ะถมดิน ถมดินอย่างนี้ก็ดีเนาะไม่ต้อง ไม่ต้องตั้งตั้งเสา ไม่ได้จูง
ครับ ยาวเลย
ปึ๊บ ก็ผ่านไป
โอเค อ่ะ
โอ้ไม่ต่างกันนะครับระหว่างรถผมกับรถป๋าก็ ไม่ต่างกัน ตอนแรกนึกว่าน้าหงาคาราวานนะครับมา สุรินทร์เป็นเมืองสรูนมีน้ำมูลสแรสราว บองประโอนกลเจ้าแมว ตายายปู่ย่า จะเรียงหมอรำกันตรึมกระหึ่มท้องนา อืมไปไปส่งนะครับ แล้วเราก็จะกลับกันแล้ว
โอเค
อืม สวนแสวงสุนทรีโมเดล
พวงมาลัย พาวเวอร์
อืมอืม โอ้ไปแล้วครับ
ครับนี่ครับโอเคครับ
ดี โฟร์ดี
โน่
นี่ครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ มีปลาทุกสระเลย
จักรวาลมาเลเซีย มาเลเซียเที่ยวไทย หมายเลขสิบแปด มาเลเซีย
นี่ที่สวนมีเครื่องเสียงด้วยนะครับ อาจจะเอาหมอลำซิ่งมาเล่นแหละครับเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติรับชมใน อี พี ตอนเช้าวันนี้ ขอให้มีความสุขอยู่ดีมีแฮงนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ผมก็จะขออนุญาต กลับไปในเมืองนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เดินทาง กลับกาฬสินธุ์ด้วยนะครับ
โดยสวัสดิภาพ